สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวมัตถกะ ปิ่นแก้ว รหัสนิสิต 6370461621 จะมานำเสนอ Presentation ของรายวิชา Power and Energy Technology in Smart Grid ค่ะ โดยหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ คือ Smart Grid in Germany หรือ Smart Grid ในประเทศเยอรมนีค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามดูกันเลยค่ะ จากรูปด้านบนจะแสดงให้เห็นว่าการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน มาจากภาคส่วนของบุคคลทั่วไป ซึ่งมีมากถึง หนึ่ง ใน สาม ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงมากเมื่อเทียบกับหลาย ๆ ประเทศ ในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน อาจจะมีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมากกว่าการผลิตไฟฟ้าแบบใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ในเรื่องของ reliability ทำให้ระบบอะมีการจัดการพลังงานที่ดีกว่า ก็คือ energy management system หรือว่ามีระบบกักเก็บพลังงานที่ดี หรือว่า energy storage และข้อดีของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่มาจากภาคส่วนบุคคล ก็คือผลิตตรงไหนใช้ตรงนั้นทำให้มีการสูญเสียหรือว่า loss ค่อนข้างน้อย เมื่อเทียบกับการผลิตไฟฟ้าที่มาจากโรงไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ เป็นไงบ้างคะจากที่ดูคลิปด้านบนไป grid ของเบอร์ลินนั้นให้บริการผู้คนถึง สามจุดหก ล้านคน แล้วก็มีการเชื่อมต่อถึง สองจุดสาม ล้านเส้น ประกอบด้วยสายไฟ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร และมันสามารถทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เป็นไงล่ะ เจ๋งสุดๆ ยกนิ้วให้ Stromnetz Berlin หรือ grid ไฟฟ้าของเบอร์ลินนะคะ คือผู้ให้บริการโครงข่ายไฟฟ้าของเมืองหลวงของเยอรมนี ได้พิสูจน์แล้วว่า ในการทำให้ผู้อาศัยอยู่ในเมืองนั้นจะไม่ต้องเออไฟดับหรือว่าเกิดเหตุการณ์แบบว่าไฟดับโดยที่ไม่คาดคิด ก็คือวิธีของ Stormpager ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการควบคุมโดยใช้คลื่นวิทยุ เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์แล้วก็มีประสิทธิภาพสำหรับการติดต่อกันระหว่างผู้ผลิตไฟฟ้า แล้วก็ผู้ใช้ไฟฟ้า และสร้างหน่วยหรือปรับเปลี่ยนเป็นระยะทำให้เราสามารถดำเนินงานของเครือข่ายที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถเชื่อถือได้ด้วยค่ะ จากรูปด้านบนนะคะก็คือจะเป็นหลักการการทำงานของ Stormpager ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ ส่วนหลักๆ ก็คือ หนึ่ง. การป้อนข้อมูลของผู้ใช้หรือว่า Input User สอง. การสร้างและสำรองข้อมูลโทรเลข สาม. การส่งข้อมูล แล้วก็ สี่. การรับข้อมูล แล้วก็ตีความหรือว่าการประมวลผลค่ะ ข้อดีของ Storm Pager นะคะ เครือข่ายการเพจวิทยุมีมาเวลาเป็นหลายปีแล้ว แล้วก็ถูกใช้โดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานกู้ภัย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของประเทศเยอรมนี การใช้เครือข่ายวิทยุเพจของผู้ให้บริการเครือข่าย จะไม่ขัดขวางผู้ใช้บริการรายอื่น การบริการเพจเจอร์เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการควบคุมในเขตเมือง ด้วยสถานที่ส่งสัญญาณกว่า แปดร้อย แห่งในประเทศเยอรมนี มีกำลังส่งสูง แล้วก็มีความแรงของสนามเกือบทุกครัวเรือนเลยสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่นี้นะคะ ยังประหยัดพื้นที่ สถานีย่อยใหม่กำลังสร้างให้เล็กลง แล้วก็ทำให้การทำงานของเครือข่ายเนี่ยมีความกระจายที่มีความคุ้มทุนมากขึ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ แล้วก็การเปลี่ยนระบบ ที เอฟ อาร์ Transmission System สิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคมาก ๆ แนวคิดด้านความปลอดภัยมุ่งเน้นที่ข้อกำหนดของ Federal Office for Information Security หรือว่า บี เอส ไอ นะคะในส่วนของ Innovative Performance Feature ก็จะประกอบไปด้วยการควบคุมผู้รับหรือว่ากลุ่มผู้รับ การกำหนดพารามิเตอร์ระยะไกลของผู้รับ การกำหนดพารามิเตอร์ระยะไกลของโปรแกรม แล้วก็สามารถจัดลำดับความสำคัญของการสลับโปรแกรมได้ สามารถจัดการเวลาผ่านสัญญาณได้ แล้วก็การใช้งานแบบขนานโดยผู้ใช้อิสระ ฟังก์ชันการรักษาความปลอดภัยที่เป็นเอกลักษณ์ผ่านระบบดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น password หรือว่าลายเซ็นดิจิตอล แล้วก็สามารถควบคุมรองรับเครื่องได้เป็นจำนวนมากพร้อมกันได้ค่ะ แล้วในอนาคตนะคะ Storm Stormnet Berlin จะมีบทบาทมากขึ้น เช่น การรวบรวมข้อมูลการพยากรณ์อากาศเพื่อใช้ในการเปลี่ยนหรือตอบสนองต่อความต้องการที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นการรวมจุด charger ของ อี วี เข้ากับ Smart City หรือโครงการอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ในประเทศเยอรมนีนะคะ ก็จะมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับ Smart Grid ซึ่งวันนี้ที่มาจะเอามานำเสนอนะคะ ก็คือ เอ บี บี Smart Grid Project in Germany ค่ะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของสไลด์นี้นะคะ มัดก็จะพาทุกคนมาดูองค์ประกอบของ เอ บี บี Smart Grid Project ค่ะ ซึ่งถ้าแบ่งตามพื้นที่เราจะมีทั้งหมด สาม องค์ประกอบก็คือ หนึ่ง พื้นที่สีเขียวจะเป็นในเรื่องของ Energy Management หรือว่าเอ่อจะประกอบไปด้วยอย่างแรกเลยคือ eConnect แล้วก็ T-City หมายเลข เจ็ด ค่ะ หมายเลข หนึ่ง กับหมายเลข เจ็ด ดูจากในสไลด์จะเห็นนะคะ แล้วก็ส่วนที่ สอง เป็น Energy Storage จะประกอบไปด้วย Green to Store แล้วก็ส่วนที่ สาม เป็น Distribution Grid Automation ก็จะประกอบไปด้วยอีก สี่ ส่วนย่อยก็คือ หนึ่ง List Link สอง Smart Area สาม Grid for You และ สี่ Miligeo ค่ะ ซึ่ง Miligeo เนี่ยมันคือย่อมาจาก Minimum Emission Region Optimal Local Generation and Consumption ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเป็นการ ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์โดยรวมของภูมิภาคให้น้อยที่สุดค่ะ ซึ่งดีต่อโลกเรามากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ โปรเจกต์ของเยอรมันนั้นมีหลายๆอย่างเลยที่มันน่าสนใจ ถ้าใครสนใจตรงไหนก็ไปศึกษาหากันเอานะคะ เดี๋ยวมัดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับการ present ในวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากซักถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมัดจะมาตอบเท่าที่มัดรู้นะคะ ส่วน ใครที่ดูแล้วสนใจข้อมูลต่างๆนะคะ มัดก็ทิ้ง ลิงก์ไว้ให้แล้วในสไลด์ที่แล้วสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ